ไปทั้งผิดตัว
ดินเหนียวเด้พ่อ ด้านสมัยอันทางไก่เฮาตะกี้ พี่ตัวมาลัดอยู่อันพี่ตัว
เอาจะมาจ่อยไหน
อ๋อหูมันแล้วหูนำ
โอ้งูน้ำมือคือ
เอามือ
มันมาได้สู้มึง มึงอย่าจิ้มนะถ้ามันสู้
บ่สู้หรอก ปิวไปทางคุณบ่ไปปิวของกล้วยไปทางไหม
โอ้ยพี่ให้เอาซ่านสี่โมง
ถ้าบ้านเฮามีไว้คือจะไปจุดไปแท้
นี่ไปน้ำ โอ้เถอะ
เออโอ้โห
ก็เลยอัน ได้อัน
ไปไปเลยไปเลย
ตั้งรถแล้วผมเลยมาเลย นี่ก็ ก็เพิ่งอย่างเดียวเลยอยู่
ต่อไปเฮาต้องเฮ็ดแบบ
มันต้องมีแผ่น
มีแท่นแม่นบ่
ที่ไปหาซื้อแผ่นอยู่
เออแท่น
แผ่นพ่วงหู
เฮ็ดเฮ็ดเอาบ่ได้บ่ หมูแห้ง
อืม
เอาอันมือห้องตรงไว้อันไว้แต่ตัวใส่ปากมันเนี่ยมันเบาดู
แค่นี้เหรอเหลืออีกอย่างเดียว
จูดรวดหั่นบ่ต้องเอาใส่ห่านดอกจูดเล่น
เฮ็ดเอาแล้วค่อยว่าออกออกแบบเอา มันสิย้านมันสาวส่ำนี้เขาไปว่าสิใส่จุดเด้นี่
อืม อืม
วันที่ขึ้นกับป้ายด้วยเนาะครับ
เออบ่แตกเลยแตกยากที่ตาย
อืม
ร้อยบังก็บ่เฮ็ดแตกเพราะหยด
โอ้ยมึงอย่าโว้
โอ้เว้าล่ะเว้าอีหลีแหละ
เพราะตาน่ะเราไฟจูดใส่น่ะกูย่านนะมึงขิมเลียนก้อนหมู่หุ่น
ไปซิดไปหาเจ้าน่ะ อ้ามือ มือไว้ อ้าเขาไม่ได้ขี้เกียจได้บ่
อืม
มือใส่ดู
มันบ่ได้ต่ำด้วยกันเด้
มึงซิมมึงอะนะว่ามันมือน่ะ
แต่ว่าจี้มึงอะไร มาจี้มึงเนี่ย
นี่ร้านกับร้านมามา
อ๋อขี้เกียจ
พ่อเอาน้ำอยู่หลังรถไว้เนี่ยพ่อ
ขี้ขี้เกียจนี่ละเอียดไว้
หยอดที่ตัด นี่นั่นจุด
โอ้เสี้ยนไก่ครับ
หื
ไปครับ
ต้องจุดตีไปเลย
อันนั้น
บาทงาม
ครับ
ไอ้อัน
เอามีอะไรมาสั่น
เอานอนขึ้นไว้ให้ประกอบนอนเฝ้านี่
นั่นอยู่ ไอ้ จุดแม่คอยจุดไปท่านเลย
จุดไปให้แม่น
<laughs>
มันไกลครับเว้ย
ถ้าถ้าแบบว่าหัวอยู่เทิงอันไอ้หน้าน้ำกันมันสิบ่ตายหรอกก็สิเป็นลมซื่อ
อ๋อมันก็ไกลหมดแต่ว่าบ่ได้จะไม่เห็นเนาะ มันพ่อใหญ่นั่นบ่มาก็บ่ผู้ใดเห็น
หัวมันลงน้ำแล้วมันหายใจบ่ได้เด้
พ่อใหญ่อบตมาเห็น
นี่คนนอกกันแล้วนอกกันแล้ว
โอ้ยมึงปีหาโหเนาะกูกี่หายเอ้ย
เอา
ไป
เอาบอกมันเอาเมีย
มีขายก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวอยู่หน้าหน้าโรงเรียน สารพัดช่างกับไอ้กะอันวิไลการอาชีพอันนั้นนะนาฏศิลป์
น้ำกิน
โอ้ยบักมาสิแมวนี่
เอาเจ้าอยู่ซื้อเจ้าได้อย่างได้เจ้าได้แล้วอย่างไอ้หนวด
น้ำเอียงเหรอวะ
เจ้าได้แล้วอย่างเอา
กูด่ามึงไหม
บ้า
มึงไปสวยอิหยังน้ำเอียงเหรอวะ
หักโพดให้ในเด้องาไว้อยู่ค่ะ <coughs> ผู้ใดว่าง หักโพดได้อ้ายในเด้อ
คืออย่างวะ
แต่ปันมันเคยไปจุดไฟมันเคยเฮ็ดเคยไปจุด
อาขาดว่าแล้วจ้ะ
แล้วเจ้าไปจูดที่เพิ่นซื้อเจ้าใหม่
อืม
โอ้แล้วเจ้าไปเฮ็ดให้เพิ่นสิบ่
อิหยังก็ซอยอิหยังก็ว่างั้น
ถือว่า <laughs> ถือว่ายังต่ำอยู่ คือว่าอะไรวะเอ้าเซียนใหม่เนาะมันบ่
ก็ต่ำดิหกสิบเจ็ดสิบ
ของ
ก็ถือว่าต่ำเลย
ของซ้อสร้างนี่เก้าสิบ
มึงก็บ่มาเฮ็ดมึงก็บ่มาเฮ็ดแต่ว่าต่ำมัน
เก้าสิบห้า
เขามาสร้างนี่บ่
สูงกัน
อืม
ฮะ
น้ำซื้อมา
แล้วมึงสิออกสิบเอ็ดบ่
แต่ว่าถือว่าพยายามผ่านผ่านหนักอยู่ดิ
อืม
มึงฟังกูวะนี่ฟังแล้วบ่
สองเจ้าไป สามร้อยกว่าพุ่น
เอาอันห้างมดแดงฟาดที่หัวมันจังหวัดกัน
บ้านกูมีผู้เดียวนี่แหละ
บ้านกูก็มีแดงหน่อยเลย
โอ้โหใส่วิทยายุทธในการลากของไฟขนาดเลยเนี่ย
แล้วมาไหม จะมาไหม นี่เดี๋ยว อืม โอ้ฝ่าห่อฝ่าไปเลย
มึงก็บอกกูนะใบหนึ่งมานำเนาะ กูมา
กูบ่จัก
มาบ่ ฮะคุณหลังวันผม ไก่ยังตีทุกตัว
เขาเจ้าเกี่ยวเขาเกี่ยวของเราบ่เนี่ย
เบิ่งก่อนคันอ้ายยากอ้ายก็บ่ไปว่ะ
เสมอทุกตัวไหม
ปีนี้ น่าสิยากเบิ่งแล้ว
ไก่ไหม
ยากนำบั้งไฟนี่แหละ
หอดยามมันเนาะ ต่อไปนี่ยามมากเลย
ยอดเปียกยอดเปียกเปลี่ยนผ้าก่อน ทางยากทั้งยอดนี่
เอาขนาดมันก็บ่เท่ากันได้ใส่อีกบางหนึ่งไอ้ อันนึงเมตรยี่สิบบ่
เออหนึ่งมันเมตรสิบ
พี่พี่มานั่งมึงทั้ง
ย่ำมันย่ำย่ำย่ำเปิดเปิดเท่ากันมัน
เปิดท่อกัน
เอา <laughs> อันไหนได้เปรียบไหนเสียเปรียบเนี่ย
บางเงาเฮาไว้ถ้าไปเล่นอึ่งไข่ป้าอีพ่อเด็ดไปงัวติ
เวียนมาไหม
โอ้เจ้าบ่บ่บ่แข่งกับเฮาบ่ขึ้นไหนก็เจ้าบ่เปิดให้เฮาบ่ขึ้นไหน
เขาเจ้าก็เบิ่งสร้างนั่นล่ะ ว่า
อย่าไปแข่งข้างนี่แข่งกันย่ำรถหลายๆนี่
ผมกลุ่มได้หลายเด้อ บัง เรื่องแล้ว
อ่า
ว่าเป็นไก่เว้ยเขาน้ำคือไก่นี่ว่า เขาน้ำ เฮ็ดน้ำปานไก่
บ่กลุ่มได้หลายบัง
เฮาถ่ายวิดีโอเฮาตัดเป็นช่วงช่วงไว้ตัวยาม
มาไทยมาไทยเรามาไทย
มาใส่เท้า
ห่วยเป็นเขามีผัวมา
บอมันจะบ่บ่เจ้านะ โอ้กินเบียร์ยังแม่นเหนียนท้องนี่ซื้อบ่ซื้อดอกกวน
บ่เมาบ่
ว่าเป็นเพื่อนจะว่าไปไปนอนในห้องแค่ตรงไหนตรงไหน
ผมผมไปถามแล้วว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิขายอยู่แต่ว่าผมบ่รู้จักราคา
เป็นหยาสาม
ก๊อฟเอากล้องได้มั้ยก๊อฟ บ่ได้อาสิไปเบิ่งอยู่พี่ เอาถือไปเด้อ เอาเลยหนึ่งสองสาม